เป็นการให้ เวลาไปเจอใครสักคนอะแบบเนี้ย
อะไรวะไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปเจอใครสักคนแล้วแบบว่าเนี่ยแหละคนนี้แหละใช่
ชอบเขิน
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่
หวง
เป็น
น่ารัก
เออเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่น่ารักอ่ะเวลาเรามองเขาว่าน่ารักอ่ะสิ่งนั้นเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่
จีบ น่ารักอ่ะ
คืออยากช่วยใบ้
จุ๊บ
ไม่ใช่แต่
มัวเลย
ว่า
จุ๊บจีบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จับ
เป็นสิ่งที่เราชอบของตัวเขา
รักนะชอบนะ
ไม่ ไม่ใช่ ข้ามดีกว่า ข้าม
อ่ะครับครับหนึ่งครับปีหนึ่งครับนะ
อ่ะสมมติว่าเราชอบใครสักคนหนึ่งอ่ะเราจะทำอะไรให้เขาแบบอุ้ยเห็นเขา
เซอร์ไพรส์
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาอยากได้นู่นก็แบบว่าอ่ะอ่ะ
จีบ
ไม่ใช่เป็น เอาสมมติเป็นแฟนกันแล้วแบบว่าเราอยากทำอะไรให้เขาเป็นแฟนกันแล้วอยากทำอะไรให้เขาอะ
สู้สู้เอาสู้สู้ โรแมนติก
แบบเขาอยากได้อันเนี้ยเราจะอันนี้เขาไหมเขาอยากได้อันเนี้ย
ตอนนี้เหมือนแบบอยู่ในโลกตัวเองอะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นตรงนี้
เขาอยากได้อันเนี้ย เขาอยากได้ของชิ้นหนึ่งแล้วเราแบบจะให้เขาไหม สิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอูอยากกินโน่นอ่ะอูอยากทำนี่อ่ะ
อ้อน
เอ้ยแล้วเราจะทำไงเราจะเขาไหม เราจะ
อ้อนอ้อนแล้วทำไงอะ เราจะ อ้อนก็อ้อนอ้อนแล้วทำไงก่อนอะ
คนให้ต้องทำยังไงกับเขา สมมติว่าเรา
อ้อนแล้วทำไงวะอ้อนอ้อนอ้อนแล้วก็อ้อน
อ้อนอ้อนแล้วก็ อ้อนแล้วก็
ง้อ
เป็นการให้ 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 เราให้เขา
ดูแล
เอ้ยอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งเขาอยากได้อะไรก็แบบ
take care skincare
เขาเรียกว่าอะไร
ข้ามไปครับ
เข้าเลย
ข้ามอ่ะข้าม
โดนแล้วหนึ่ง